ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
การใช้ Epoxy เสียบเหล็กเพื่อที่จะยึดเหล็กกับโครงสร้างเดิมในการเทคอนกรีตเพิ่มนั้น วันนี้เรามาดูขั้นตอนในการใช้ Epoxy เสียบเหล็กนะครับ เริ่มต้นนั้นเราเจาะรูแล้วก็เป่าฝุ่นจากรูออกให้สะอาดก่อนนะครับ หลังจากเป่าฝุ่นออกแล้วก็จะใช้ Epoxy เสียบเหล็กซึ่งเป็นชุดสำเร็จรูป ยิง Epoxy เสียบเหล็กเข้าไปในรูที่เจาะไว้และเป่าฝุ่นออกเรียบร้อยแล้ว หลังจากยิงเสร็จนะครับจะต้องเสียบเหล็กตามเข้าไปในทันที เพราะถ้าเราเสียบเหล็กช้า Epoxy จะแห้งแข็งก็จะใช้งานไม่ได้ นี่คือขั้นตอนแบบกระชับกระชับในการใช้ Epoxy เสียบเหล็ก เพื่อยึดเหล็กไว้กับโครงสร้างเดิม แล้วสามารถใช้เหล็กส่วนนี้นะครับในการเทคอนกรีตเสริมได้ตามต้องการครับ ขอบคุณครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา